ถามกันมาเยอะด่านศีรษะทองตอนนี้คืบหน้าถึงไหนทำไมยังไม่เปิดชมคลิปนี้เดี๋ยวจะพาไปดูรายละเอียดกันนะคะ
ผู้ชมเขาถามว่าทำไมไม่เปิดศีรษะทองสักทีก็เลยได้คำตอบว่า
จากนั้นแวะรีวิวร้านอาหารเปิดใหม่บุฟเฟ่80 บาทแหล่งช็อปชิมแห่งใหม่ใกล้ด่านศีรษะทองค่ะ
เราอยากคืนอะไรให้กับคนนครปฐมเพราะว่ามีเขาทำให้เรามีวันนี้
ก่อนจะไปชมคลิปฝากขอกำลังใจกันก่อนนะคะฝากคุณผู้ชมช่วยกดติดตามช่อง My Way Thailand สนับสนุนการทำงานทีมงานเราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ตอนนี้มาอยู่ที่ด่านศีรษะทองแล้วนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้เรามาถ่ายทำคลิปวันที่ 23 กันยายน 2568 ค่ะ ถ้าดูโดยรอบบริเวณด่านศีรษะทองนะคะ อาคารต่างๆก็เสร็จเรียบร้อย เรื่องของระบบเก็บค่าผ่านทางต่างๆ ถ้าเราดูบริเวณด่านนะคะ ตู้เก็บค่าผ่านทางก็ติดตั้งเรียบร้อย โครง M-Flow ต่างๆ ก็ติดตั้งเรียบร้อย แล้วก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ เขาก็มีการทดสอบระบบเก็บค่าผ่านทางกันบริเวณด่านศีรษะทองแล้วเช่นกัน ทั้งระบบเงินสดและระบบ M-Flow ในส่วนของด่านช่างก็ทดสอบไปแล้วเหมือนกัน นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็เลยถามว่าแล้วทำไมไม่เปิดให้เราใช้ด่านศีรษะทองกันสักที ช่วงปัจจุบันที่มีการทดลองเปิดให้บริการก็ให้บริการ 7 ด่าน ทำไมด่านศีรษะทองยังไม่เปิด วันนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมมาชมนะคะ อย่างที่บอกไปว่าดูจากภายนอกตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะ จุดกลับรถเมื่อสักครู่ที่เราใช้มอเตอร์เวย์มาแล้วเรามากลับรถเข้าด่านตรงนี้ก็เสร็จแล้ว แล้วทำไมถึงยังไม่เปิดคุณผู้ชมต้องไปดูด้านหลังของดิฉันค่ะ ถ้าไปไกลอีกหน่อยนะคะ ถ้าคุณผู้ชมดูจากภาพมุมสูงจะเห็นว่าซ้ายขวาของมอเตอร์เวย์จะมีทางบริการสำหรับประชาชนในพื้นที่ ก่อนหน้าจะมีการมาก่อสร้างด่านศีรษะทองตรงนี้นะคะ ประชาชนฝั่งซ้ายฝั่งขวาของด่านตรงนี้เขาก็สัญจรเชื่อมกันได้ แต่พอมีการก่อสร้างด่านศีรษะทองและมีการก่อสร้างเส้นทางตัดบริเวณนี้ การสัญจรของประชาชนสองข้างทางที่เขาจะต้องตัดผ่านไปมาหาสู่กันตรงนี้แหละค่ะ ก็จะเป็นการตัดกระแส รถที่ใช้มอเตอร์เวย์ตรงนี้ กรมทางหลวงก็เลยกำลังก่อสร้างสัญญาณไฟจราจรตรงนี้กันอยู่ เพื่อที่ว่าเวลารถจากฝั่งซ้ายจะไปฝั่งขวา หรือจากฝั่งขวาจะไปฝั่งซ้าย จะได้ไม่ตัดกระแสจราจรกับรถที่ออกจากมอเตอร์เวย์ตรงนี้ หรือรถที่กำลังจะเข้ามอเตอร์เวย์ตรงนี้นะคะ ตรวจสอบไปล่าสุดแล้วนะคะ ทราบว่าน่าจะประมาณปลายเดือนกันยายน 2568 นี้ก็น่าจะเสร็จในส่วนของสัญญาณไฟจราจรนะคะ แต่ ก็ยังไม่ได้หมายความว่าถ้าเสร็จแล้ว อนาคตถ้ามีการเปิดทดลองให้บริการกันจะมีการเปิดด่านศีรษะทองหรือยังเพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเหมือนกัน เอาเป็นว่าคุณผู้ชมกดติดตามช่อง My Way Thailand ไว้นะคะ เพราะว่าเราก็จะตามข่าวจากกรมทางหลวงตลอดเหมือนกันว่า อนาคตถ้ามีการเปิดให้บริการมีการเปิดทดลองใช้กันมากกว่านี้ จะเปิดด่านศีรษะทองกันหรือเปล่า และสำคัญที่สุดคุณผู้ชมถามมาที่ช่องเราเยอะเหมือนกันตอนนี้ มีข่าวออกมาจากหลายเพจมากเลยนะคะว่าเดือนตุลาคมจะมีการเปิดทุกวัน เอาเป็นว่าคุณผู้ชมต้องรอตามข่าวจากกรมทางหลวง โดยผ่านช่องทางเราก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะตามข่าวจากกรมทางหลวงตลอด ฟังตรงนี้รับรองว่าข้อมูลถูกต้องแน่นอน เพราะว่าตอนนี้มีหลายเพจหลายข่าวเอาไปลงกัน ในส่วนของดิฉันเองนะคะดิฉันจะรอฟังข่าวจากกรมทางหลวงเท่านั้น ถ้ามีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ ช่องของเราจึงจะนำเสนอนะคะ เอาเป็นว่ารอตามข่าวไม่เฉพาะสาย 81 นะคะ สาย 82 ตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวออกมาแล้วเหมือนกันว่าเอ๊ะช่วงบางขุนเทียน แล้วก็ต่อเนื่องกับของมอเตอร์เวย์ที่ก่อสร้างแล้วเสร็จสาย 82 ไปถึงมหาชัย จะเปิดตุลาจริงไหม เช่นกันค่ะ ช่องเราก็ต้องรอฟังประกาศจากการทางพิเศษแห่งประเทศไทย และจากกรมทางหลวงด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมชมข้อมูลจากช่องของเราข้อมูลถูกต้องแน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้คุณผู้ชมที่ชมภาพจากช่องของเราก็จะเห็นว่าบรรยากาศโดยรวมก็น่าจะเปิดใช้ได้แล้วนะทำไมถึงไม่เปิดสักที เพราะฉะนั้นถ้าชมคลิปวันนี้ก็จะทราบว่าจะอยู่เรื่องของการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรตรงนั้นแหละอีกไม่นานนะคะ ส่วนรูปแบบของการก่อสร้างด่านตรงนี้คุณผู้ชมหลายท่านก็บ่นมาเยอะเหมือนกันว่าถ้าใช้มอเตอร์เวย์สายหลักมาแล้วจะมาออกด่านศีรษะทองทำไมจะต้องมีการไปกลับรถถึงจะไปเข้าถนนเพชรเกษมได้ หรือคุณผู้ชมที่มาจากเพชรเกษมจะมาใช้ด่านศีรษะทองทำไมจะต้องเลี้ยวแล้วก็ต้องกลับรถก่อนทำไมไม่ออกแบบเหมือนกับทุกๆด่านที่เข้าออกง่ายๆ เราตรวจสอบไปที่สำนักสำรวจและออกแบบกรมทางหลวงนะคะ ทราบข้อมูลมาว่ามอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีจากต้นทางบางใหญ่ถึงปลายทางกาญจนบุรี รูปแบบก็จะเป็นแนวเส้นทางตรงยาวไปเลย แต่จะมีส่วนที่เป็น spur line บริเวณนครชัยศรีที่เรานำเสนอเป็นประจำนะคะตรงนี้วัตถุประสงค์หลักเขาต้องการสร้าง spur line ตรงนี้ เพื่อเตรียมไปเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สาย 8 ในอนาคต ซึ่งอยู่ด้านหน้าของดิฉันที่เราเคยพาไปชมแล้วนะคะว่าจุดเชื่อมต่อเขาจะอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์หลักๆของ spur line ตรงนี้ เขาต้องการสร้างตรงไปเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์สาย 8 สายนครปฐมชะอำในอนาคต เพราะฉะนั้นบริเวณนี้วัตถุประสงค์ตอนแรกคือเป็นแนวเส้นทางที่ผ่านด่านตรงนี้ต่อไปเชื่อมต่อกับสาย 8 ส่วนที่มีการทำเป็นจุดกลับรถให้ประชาชนได้ใช้บริเวณนี้ เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับประชาชนที่ใช้มอเตอร์เวย์สาย 81 มาแล้วต้องการจะออกบริเวณด่านศีรษะทอง หรือคุณผู้ชมที่ใช้ถนนเพชรเกษมมาแล้วต้องการจะมาใช้ด่านศีรษะทอง เพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่มอเตอร์เวย์สาย 81 นะคะ อันนี้ก็ไปหาข้อมูลมาให้ แต่สำหรับคุณผู้ชมที่ใช้ถนนเพชรเกษมมาถ้ามาจากทางนครปฐมนะคะ แล้วอยากจะเข้ามอเตอร์เวย์สาย 81 มุ่งหน้าไปทิศทางบางใหญ่หรือกาญจนบุรี คุณผู้ชมก็สามารถเข้าที่ด่านใกล้ๆตรงนี้คือด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกก็ได้ ขณะเดียวกันถ้าคุณผู้ชมอยากจะออกด่านถัดไปก็มีด่านนครชัยศรีก็สามารถเข้าออกได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะได้ตอบโจทย์คุณผู้ชมนะคะว่าทำไมด่านศีรษะทองเข้าออกยากจัง โจทย์คือเขาสร้างบริเวณนี้เพื่อเตรียมไปเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์สาย 8 นะคะ อธิบายกันยาวหน่อยจะได้ตอบคำถามคุณผู้ชมตรงนี้ค่ะ แล้วก็สำคัญที่สุดคือเรื่องของสัญญาณไฟนะคะ เดี๋ยวเราลองนั่งรถผ่านไปกันแล้วกัน เดี๋ยวเราเดินหน้าไปทางนู้นนะคะ จะผ่านจุดที่เขากำลังติดตั้งสัญญาณไฟจราจรกัน แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปสู่ถนนเพชรเกษมทราบว่าตอนนี้เขามีที่กินที่เที่ยวใหม่ด้วยนะคะไปเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินหน้าเลยนะคะ เมื่อสักครู่ที่บอกคุณผู้ชมว่าข้างหน้านี่แหละค่ะเป็นจุดที่เขากำลังติดตั้งสัญญาณไฟจราจรอยู่ เพราะว่าจะได้ไม่ตัดกระแสจราจรสำหรับรถที่เข้าออกมอเตอร์เวย์กับชุมชนซ้ายขวา คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมไม่ทำเป็นจุดกลับรถจุดอื่นให้ จริงๆก็จะมีจุดกลับรถนะคะ แต่อาจจะห่างจากตรงนี้ไปประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องมีการมาติดตั้งสัญญาณไฟจราจร เจ้าหน้าที่เขาอยู่เยอะเหมือนกันเนาะป่ะเดี๋ยวไปคุยกันหน่อยกันแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยออกซ้ายไปเพชรเกษม เพชรเกษมอยู่ข้างหน้านี่เองเนาะสวัสดีค่ะสวัสดี ผู้ชมเขาถามว่าทำไมไม่เปิดศีรษะทองสักทีก็เลยได้คำตอบว่าเป็นเพราะทำสัญญาณไฟจราจรเดี๋ยวท่านไหนให้ข้อมูลได้บ้างคะสัญญาณไฟจราจรนี่ติดตรงไหนยังไงคะ
มีคนบังคับจราจรเนี่ยครับผม
ค่ะ ทำไมถึงต้องทำสัญญาณไฟจราจรคะ
อ๋อมอเตอร์เวย์ไปตัดผ่าน
ค่ะ
ทางแยกของชาวบ้าน
คือปกติเขาสัญจรไปมา
สัญจรไปมาครับครับครับแล้ว
ค่ะ ก็เลยจะต้องทำสัญญาณไฟ
ใช่ครับผม
แล้วถ้ารถออกจากด่านมา
นอกจากมาก็จะเห็นสัญญาณไฟจราจร
สัญญาณไฟแต่หมายถึงว่าก็อยู่ที่การบริหารจัดการนี่แหละใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับแต่คิดว่าด่านนี้ปริมาณรถไม่น่าเยอะ
ไม่เยอะเท่าไหร่เมื่อไหร่เสร็จคะ
ไฟจราจรนะฮะเมื่อกี้เช็คทางแขวงนี่ก็ติดตั้งทั้งหมดเนี่ยประมาณสิ้นเดือนนี้แล้วก็ทดสอบสัญญาณเนี่ยน่าจะประมาณ2
ค่ะ สิ้นเดือน
สัปดาห์
2 สัปดาห์อ๋อ
ครับก่อนใช้ ไฟเขียวไฟแดงได้
นะคะเช่นกันเมื่อกี้เราก็ตรวจสอบไปเหมือนกันเพราะคนถามมาเยอะเหมือนกันทำก็คือสัญญาณไฟจราจรตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนู้นด้วยเลย
ประมาณนั้น ครับผมครับผม
สองฝั่งเลยแล้วก็อย่างอื่นไม่มีอะไรแล้ว
ครับครับผมไม่มีครับครับ
แค่นั้นเองใช่ไหมคะนี่มาสดๆนะไม่ได้นัดล่วงหน้า
<laughs> ครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะ ขวามือนี่เห็นบอกติดตั้งเรื่องพวกระบบระบายน้ำข้างบนนะคะจะเป็นคนละส่วนกัน ข้างหน้าก็เป็นถนนเพชรเกษมแล้วนะคะเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นทิศทางไปนครปฐม ขวามือก็จะเป็นทิศทางเข้ากรุงเทพค่ะ ฝั่งตรงกันข้ามก็เป็นปั๊ม PT นะคะคลิปที่ผ่านมาเราก็แวะไปรีวิวกันแล้วเพิ่งเปิดใหม่แต่ว่าตอนนี้อยู่ฝั่งนี้ก่อนค่ะเพราะว่าทีมงานเราก็ไปหาข้อมูลมาเหมือนกันว่าเขามีเป็นร้านอาหารเปิดใหม่อยู่แถวๆนี้ เข้าถนนเพชรเกษมแล้วค่ะ นั่นไงเห็นป้ายละสีป้ายสีแดงตัวหนังสือสีขาวเขียนว่าแม่ศรี เห็นบอกว่าเพิ่งเปิดเนาะแล้วก็มีอาหารการกินเยอะก็เลยอยากจะแวะหน่อย ออกจากด่านมาประมาณ600 เมตรนะคะคุณผู้ชมนี่เขาเขียนป้ายถึงแล้วแม่ศรีน้ำพริกซาลาเปา ที่จอดรถเยอะเหมือนกันเนาะ คนมาเยอะมากเลยปะเข้าไปข้างในกัน อุ๊ยกับข้าวก็เยอะ ผัดเปรี้ยวหวานของชอบเราทั้งนั้นเลยอ่ะ ผัดบวบ ผัดหมี่ผัดกระเฉดไข่ตุ๋นอุ๊ยอาหารเขาเยอะจังเลยอ่ะ อันนี้หมายถึงยังไงต้องซื้อกลับบ้านเหรอนั่งกินที่นี่ได้ไหม อาหารเขาเยอะมากเลยข้าวเหนียวหมู45 บาทปีกไก่ทอด60 บาทอันนี้ปีกไก่ทอดน้ำปลา60 บาทบะหมี่หมูแดงก็มีขนมก็มี ข้าวเหนียว3หน้า
นี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่ที่เป็นข้าวราดแกงกับข้าวกับขนมจีน
อ๋อ อ๋อไปสืบมาแล้ว <laughs> คือถ้าจะซื้ออาหารหรือขนมแถวนี้ก็สามารถนั่งทานโซนนี้ได้นะแล้วเขาก็มีเป็น ไอติมเหรอคะไอติมด้วยเอากาแฟด้วย เอ้ยเขามีโซนขายเสื้อผ้าด้วยนะ ข้างในเห็นบอกเป็นบุฟเฟ่ ข้าวแกงบุฟเฟ่ข้าวแกงคนละ80 บาท คนเยอะมากเลยเขาก็จะมีเป็นข้าวนะคะ แล้วก็จะมีขนมจีนนี่ไงขนมจีนหมดไปแล้ว1ถาด อีกถาดหนึ่งกำลังมาเติม มาแล้ว แสดงว่าขนมจีนนี่ขายดีกว่าข้าวไหมคะ <laughs> คนชอบขนมจีนนี่ไงน้องเขาก็เอามาถาดที่2ละ อันนี้เป็นขนมจีนน้ำยาปลานิล ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่นะคะ พะแนงก็น่าทาน เนี่ย มีไข่ดาว มีปีกไก่ทอด แล้วก็มีหมูพะโล้อุ้ยผัดบวบน่าทานมากเลย มีผัดบวบ กะเพรา อันนี้ไข่พะโล้นะคะ หัวนี้น่าทานมากเลยเปรี้ยวหวาน แกงส้ม ผัดหมี่ แกงไตปลา แกงเหลือง ไก่ผัดพริกขิง ผัดผัดรวม แล้วก็เป็นข้าวผัด โอ้คุณผู้ชมขายดีมากเลย 80 บาทคุณผู้ชมดูข้างในนี่คือบรรยากาศที่คนมานั่งรับประทานบุฟเฟ่ที่ร้านแม่ศรีนะคะ เมื่อสักครู่วนไปดูว่ามีอะไรบ้างตอนนี้มารอต่อคิวแล้วค่ะ ขายดีจังเลยนะคะ แล้วนี่ต้องขยายแล้วมั้งคะเนี่ยไม่น่าพอละ
เพิ่งขยายได้8 วันวันนี้ครับ
อ๋อเหรอคะ
<laughs> ขอเวลาอีกตั้งตัวอีกหน่อยนึง
ข้างหลังยังมีที่ยังขยายร้านได้อีกคนเยอะมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผมยินดีเชิญเลยนะครับตามสบายครับ
ขอบคุณค่ะ เอาข้าวก่อนแล้วกัน
เคยเห็นในรีวิวมอเตอร์เวย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้มารีวิวร้านแม่ศรีเหรอครับ
มารีวิวด่านศีรษะทองก็เลยแวะที่นี่ด้วย
อ๋อครับ
<laughs> มาจากไหนคะ
นครปฐมครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ ข้าวผัดบวบ ผัดบวบแล้วก็ผัดเปรี้ยวหวาน เรามาแนว ผักอยู่แล้ว ผัดผักรวม เขี่ยหมูได้ไม่เป็นไร เมนูของเรา อร่อยนะ อร่อยจริง อร่อยจริง 80 บาทคุ้มนะคุณผู้ชม กินจนอิ่มอ่ะ มีทั้งข้าว มีทั้งขนมจีน แล้วก็กับเยอะมาก น้ำชาใบหม่อน อันนี้มีบริการฟรีลูกค้าเลยนะคะ เป็นคนแถวนี้เหรอคะ อ๋อ มีด่านนครชัยศรี สบายเลยค่ะ <laughs> เจอแฟนรายการบอกว่ามาจากแถวนครชัยศรีมาถามว่าต้นเดือนหน้าจะเปิดมอเตอร์เวย์ทุกวันหรือเปล่า ดิฉันก็บอกว่าเดี๋ยวเราฟังข่าวจากกรมทางหลวงช่วงประมาณปลายเดือนกันแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้คนถามเยอะเหมือนกันนะคะระหว่างนี้ไหนๆมาทั้งทีเขาบอกว่าที่นี่ขนมจีนอร่อยก็เลยเดี๋ยวไปขอตักขนมจีนมาลิ้มลองหน่อยเขาจะมีน้ำยาปลานิลนะคะ อันนี้แล้วก็มีแกงเขียวหวานไก่เนาะเราลองน้ำยาปลานิลดู น้ำยาอร่อยนะเอ๋เนาะ น้ำยาแบบเข้มข้นมากเลยอะ ขนมจีนอร่อยสมคำล่ำลือ ขออนุญาตสวัสดีเป็นทางการสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ ประสิทธิ์นิยมทรัพย์นะครับเป็นบุตรชายคนเล็กของแม่ศรีครับ
ของแม่ศรีนะเพราะร้านนี้ชื่อร้านแม่ศรีที่นี่ทราบว่าเพิ่งเปิดกลางเดือนนี้เอง
เพิ่งเปิดเมื่อวันที่16ครับ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ร้านอยู่ที่ไหนมาก่อนไหมคะ
เรามีสาขาอยู่ที่ธรรมศาลานะครับคือต้องยูเทิร์นรถไป
อ๋อ ค่ะ
อันนั้นเป็นที่ตั้งของโรงงานด้วยนะครับ
ค่ะ พูดคำว่าโรงงานแสดงว่าไม่ได้ขายอาหารอย่างเดียว
จริงๆเราเป็นผู้ผลิตน้ำพริกแม่ศรีส่งออก
อ๋อ
นะฮะเราส่งออกประมาณ 98% นะครับ
ค่ะค่ะ
ตลาดหลักก็เป็นทางอเมริกา
อืม
แคนาดาญี่ปุ่น
ค่ะ
นะฮะเดนมาร์กสวีเดนแถบ EU พวกนี้นะครับ
โอ้โห ค่ะ แล้วเป็นมาเป็นไปยังไงถึงมาเปิดร้านแม่ศรีที่ถนนเพชรเกษมตรงนี้คะ
เรามีความคิดว่าเราอยากคืนอะไรให้กับคนนครปฐมเพราะว่ามีเขาทำให้เรามีวันนี้ใช่ไหมครับเราคิดว่า
อืม ค่ะ
ถึงเวลาที่เราจะคืนให้เขาบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะค่ะ
มันเป็นจังหวะที่เราวางแผนไว้ประมาณ5ปี
อืม
นะฮะที่เห็นรูปลักษณ์ตรงนี้5ปีทีเดียว
โอ้ค่ะ
นะครับ
โอ้แต่ประสบความสำเร็จนะนี่เรามาถ่ายวันที่23เท่ากับว่าเปิดมาได้ประมาณสัปดาห์เศษ
ครับ8วัน
8 วันเองเนี่ยบุฟเฟ่ต์แทบไม่มีที่นั่ง
ครับ เราก็ดีใจเราไม่เคยคือจะบอกว่าอายุ72แล้ว
ค่ะ
มาเปิดร้านนี้เป็นครั้งแรกที่มีคนเรียกว่ามหาศาล
เยอะมาก
ทุกวันฮะ
ค่ะ
บางวัน600ที่
โอ้โห
ในเวลาเดียวกันนะฮะ600 วันอาทิตย์นี่ 600เมื่อวาน400วันธรรมดาวันนี้ก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นึกว่าจะไม่มีลูกค้ามาแต่ก็
นี่วันอังคารนะคะเต็มเหมือนเดิมคืออย่างที่บอกถ้าบุฟเฟ่ต์นี่80
เต็มเหมือนเดิม
บาทคือถูกพูดว่าถูกก็ถูกแล้วแต่อาหารนี่ดิฉันลิ้มลองแค่บางอย่างอร่อยทุกอย่างเลย
โอ้ขอบคุณครับเรา ทำอาหารตั้งแต่เล็กๆคุณพ่อคุณแม่แม่ศรีทำอาหารเก่ง
อืมค่ะ ใช่
ตำน้ำพริกอร่อย
ค่ะอ๋อ
เราก็ชินมากับตรงนั้นนะแล้วก็เราก็เป็นต้องทำอาหารที่ดีอ่ะเขาต้องจำเราได้เป็น legend
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ใช่เนี่ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาจะแวะอีกแล้วนอกจากมารับประทานอาหารแสดงว่าขากลับต้องไม่ลืมซื้อน้ำพริกกลับบ้านน้ำพริกอะไรแนะนำดีคะ
ครับ ใช่ครับ ตอนนี้มีน้ำพริกเผาทาขนมปังนะครับแล้วก็น้ำพริกกลางดง
อืม ค่ะ
นอกจากนั้นก็มีพวกซาลาเปาซาลาเปาที่
โอ้
มีชื่อมานานแล้วเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
สินค้ามากมาย
โอ้โหมีที่เช็คอินใหม่แล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมอยู่ใกล้ๆด่านศีรษะทองนี่เองนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ครับครับ ครับผมฮะ ครับผมเชิญครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
อาหารอร่อยทุกอย่างเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ลูกค้ามาทุกวันเลยไหม
ค่ะอ๋อมีบางคนมาทุกวันเลย
มาทุกวันเลย
เห็นไหมเขาติดใจ
ขอบคุณครับ
เจ้าค่ะเจ้าของร้านบอกว่าลูกค้าบางคนนี่มาทุกวันอ้าวถ้าเราอยู่ใกล้ๆเราก็มาทุกวันนั่นเองเนาะสมมติคนทำงานอยู่ละแวกนี้มื้อเที่ยงก็มาฝากท้องที่นี่ได้เลยเพราะว่า80 บาทคุณผู้ชมอิ่มเลยต้องย้ำว่าอันนี้ไม่ได้ค่ารีวิวนะเราแวะมารีวิวเองคือเวลาไปถ่ายมอเตอร์เวย์เจออะไรน่าสนใจก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมสนใจก็มากันได้นะคะถ้าคุณผู้ชมมาเป็นฝั่งขาออกนะออกจากกรุงเทพมาก็จะเลยบริเวณด่านศีรษะทองแล้วก็เลยมาประมาณ600 เมตรแต่ถ้ามาจากฝั่งนครปฐมก็หาไม่ยากอยู่แล้วค่ะร้านแม่ศรีเขาอยู่ริมถนนอยู่แล้วชอบเดี๋ยววันหลังจะแวะมาอีก อร่อยมากคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนกลับแวะซื้อของฝากหน่อย เมื่อกี้เจอเจ้าของร้านน่ารักมากเลยฝากขนมไปเราเลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอุดหนุนก็ยังเอาขนมให้เราจนได้เป็นบัวลอย อันนี้เป็นห่อหมกทะเลหมายถึงถ้าคนซื้อไปได้จานด้วยเลยเหรอ <laughs> ใช่ไหม <laughs> ได้ไปทั้งจาน <laughs> อันนี้เป็นพวกอาหารนะเมื่อกี้เราทานอาหารแล้ว
แป้งสด ไม่ใช่แบบ
มะม่วงหิมพานต์ ส้มโอ ไปหาน้ำพริกเมื่อกี้ที่คุณพี่เจ้าของร้านเขาบอกนะ ของโปรดเราเลยกระเทียมเจียวปรุงรส ซื้อไปด้วย หาน้ำพริกก่อนโซนนี้นี่ไงมีน้ำพริกหลากหลายเลยอ๋อนี่ไง อันนี้เป็นของยี่ห้อแม่ศรีเลยมีน้ำพริกปลาย่างน้ำพริกผัดใบโหระพาน้ำพริกแมงดาโอ้หลากหลายเลยอะ มันกุ้งก็มีน้ำพริกสวรรค์ น้ำพริกกลางดง เอาไปทานกับข้าวร้อนๆน่าจะอร่อยน้ำพริกมะขามเปียกมีเป็นแพ็กเกจแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ นี่ไงน้ำพริกเผาทาขนมปังเมื่อสักครู่ที่คุณพี่เจ้าของร้านเขาบอกว่าแนะนำอันนี้เลยซื้อไปแล้วก็ทาขนมปัง อ๋อเขามีเป็นแบบนี้ด้วยนะคุณผู้ชม นี่ไงซาลาเปา อันนี้ทานได้เลยหรือว่าต้องเอาไปอุ่นคะ
ทานได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
มีถั่วนุ่มอร่อยค่ะ ก็มีไส้ครีม
เปลือกแปะก๊วยแล้วก็งาดำอ๋อมันเขาเขียนบอกอยู่แล้วนะคะ
งาดำใช่ค่ะบอกเลยว่าไส้อะไร
งาดำ แปะก๊วยมะพร้าวอ่อนซื้อกลับบ้านด้วยน้ำพริกปลาทูคุณผู้ชมก็มีหลากหลายเลยนะน้ำพริกปลาทูก็มี คุณผู้ชมดูคนสิคะเยอะมากๆเลยเมื่อสักครู่ในโซนบุฟเฟ่ก็เยอะแล้วในโซนของฝากต่างๆก็เยอะเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชมก็แวะมากันได้นะคะเดี๋ยวเราไปกลับรถแล้วก็ไปแวะปั๊มพีทีครั้งที่แล้วที่เราไปแวะเขาก็ยังมีร้านรวงไม่เต็มเท่าไหร่แต่ว่าทราบว่าตอนนี้เขามีร้านขนมมาเปิดใหม่มีแต่ของกินอร่อยอร่อยตลอดทางเลยคุณผู้ชม เมื่อสักครู่รับประทานอาหารแล้วก็ซื้อของที่ร้านแม่ศรีเราก็กลับรถมาปั๊มพีทีตรงนี้คุ้นเคยเลยค่ะอยู่ใกล้ๆด่านศีรษะทองคลิปที่ผ่านมาเราก็ไปแวะจิบกาแฟที่พันไทยแล้ววันนี้เห็นบอกเขามีร้านขนมเปิดใหม่ชื่อร้านคำอร่อยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวแวะซื้อขนมแล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็เป็นกาแฟเหมือนกัน Coffee World อย่างที่บอกนะตอนนี้ปั๊มนี่หลากหลายมากปะร้านขนม ปังถั่วแดง ปังแพรสังขยาก็มีสังขยาแล้วก็มีสังขยาใบเตยสังขยาชาไทย นี่เขาทำกันข้างหลังอบจากข้างหลังเลยนะคะแล้วก็ยกมาวางแบบร้อนๆเลย ครัวซอง นี่มาร้อนๆเลย ชีสเค้กหน้าไหม้น่ากินเนาะอ๋อมีหลายหน้าเลย น่าจะเป็นของ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอยู่แถวนี้เหรอคะ อ๋อค่ะ อ๋อขอบคุณค่ะ นี่ น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นชีสเค้กหน้าไหม้น่าจะเป็นของขึ้นชื่อที่สุดเพราะว่าลูกค้าสั่งเยอะมาก อร่อย เดี๋ยวไป Coffee World ต่อไปจิบกาแฟนะคะ ครั้งที่แล้วเราจิบกาแฟที่พันไทยแล้วคราวนี้เปลี่ยนมา Coffee World บ้าง สวยเนาะ เดี๋ยวนี้อย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมเวลาเราแวะปั๊มนะเหมือนเรามาแวะพวก community mall เล็กๆเลยเนาะ มีปั๊มน้ำมันมีร้านกาแฟมีร้านขนมมีร้านอาหารสวยอะ ร้านสวย อร่อยอร่อย วันนี้ก็มาดูทั้งด่านศีรษะทองด้วยแล้วก็มาแนะนำร้านอาหารที่เพิ่งเปิดใหม่ร้านแม่ศรีแล้วก็กลับรถมาที่นี่ปั๊มพีทีนะคะมีร้านขนมอร่อยเปิดใหม่แล้วก็ตรงนี้เลย Coffee World นะคะสรุปวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่ถามเรื่องของด่านศีรษะทองมาว่าทำไมยังไม่เปิดสักทีอย่างที่เราพาไปชมค่ะว่าบรรยากาศต่างๆการก่อสร้างต่างๆก็เสร็จแล้วตอนนี้ก็เหลือเรื่องของการติดตั้งสัญญาณไฟจราจรเพื่ออำนวยความสะดวกทั้งสำหรับชุมชนสองฝั่งมอเตอร์เวย์แล้วก็รถที่จะเข้าออกมอเตอร์เวย์ในอนาคตด้วยนะคะส่วนอีกหนึ่งคำถามสำคัญคือเดือนตุลาคมนี้ที่มีหลายเพจลงข่าวกันไปล่วงหน้าแล้วว่าจะเปิดกันทุกวันจริงหรือเปล่าถ้าถามช่องของเรานะคะดิฉันจะบอกคุณผู้ชมว่าใจเย็นๆค่ะรอฟังประกาศจากกรมทางหลวงก่อนถ้ากรมทางหลวงเขาประกาศเป็นข่าวยืนยันเมื่อไหร่ช่องของเราจะรีบนำเสนอแน่นอนนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงข้อมูลเดิมอยู่คือเปิดวันศุกร์บ่าย 3ถึงวันจันทร์ 9 โมงเช้าเข้าออกได้ 7 ด่านนะคะเอาเป็นว่ากดติดตามช่อง My Way Thailand ไว้นะคะยังไงถ้ามีความคืบหน้าจะรีบนำข่าวมาฝากคุณผู้ชมค่ะและช่วงนี้ถ้าได้ไปถ่ายทำมอเตอร์เวย์สายไหนก็จะแวะรีวิวร้านอาหารรีวิวร้านกาแฟรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะไปวันนี้กลับแล้วค่ะ
ถ่ายรูปได้ไหมครับ ติดตามอยู่ครับ
ขอบคุณค่ะ